สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับรอบรู้ข่าวบัตรคนจนเงินเกษตรกรอัปเดตข้อมูลข่าวสารครับสำหรับคลิปนี้นะครับอัปเดตข่าวสารบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจน มาแล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนเตรียมเข้าครม.สิ้นเดือนนี้คือ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับซึ่งก็จะเข้าครม.พิจารณาเกี่ยวกับเรื่องของการแจกเงินบัตรคนจนประกาศผลรายชื่อผู้ผ่านได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนรอบใหม่รายใหม่แล้วก็รายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนที่กำลังดำเนินการอยู่ตอนนี้นั่นเองครับ สำหรับความคืบหน้าเรื่องนี้นะครับกระทรวงการคลังเตรียมแจ้งผลลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่เข้าครม.สิ้นเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้คาดเริ่มใช้จ่ายได้ หนึ่ง เมษายน หกหก นายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกล่าวถึงความคืบหน้าโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ว่ากระทรวงการคลังจะนำเสนอผลการลงทะเบียนในโครงการต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.ในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ซึ่งหลังนำเสนอครม.แล้วนะครับจะประกาศไทม์ไลน์พร้อมเปิดให้ผู้มีรายชื่อตรวจสอบสิทธิ์ผ่านเว็บไซต์ของโครงการ ซึ่ง ก็จะดำเนินการรายละเอียดต่อไปก็คือยืนยันตัวตนเป็นรายบุคคลนะครับเพื่อรับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรวมถึงผู้ที่ไม่ผ่านสิทธิ์นะครับก็สามารถที่จะดำเนินการยื่นอุทธรณ์ได้นั่นเอง สำหรับการตรวจสอบนะครับตรวจสอบรายชื่อผู้ผ่านเกณฑ์นั้นนะครับตรวจสอบได้ผ่านเว็บไซต์อย่างเว็บไซต์ ดับเบิลยู อี แอล เอฟ เอ อาร์ อี ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับหรือ ดับเบิลยู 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 ดอท บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ก็ได้นะครับแล้วก็เช็คที่หน่วยที่รับลงทะเบียนนะครับหน่วยราชการที่รับลงทะเบียน ที่เราเคยดำเนินการอยู่ก็ได้หรือว่าเป็นธนาคารก็ได้นะครับสามารถตรวจสอบแล้วก็รวมถึงโทรสอบถาม call center บัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ได้นะครับในการตรวจสอบสิทธิ์ว่าตนเองผ่านหรือไม่นะครับคาดว่าจะเริ่มใช้จ่ายได้ประมาณวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก และต้องย้ำกับประชาชนว่าการประกาศรายชื่อนะครับจะไม่มีเอกสารขอให้ผู้ที่ลงทะเบียนกดตรวจสอบด้วยตนเองผ่านเว็บไซต์และระมัดระวังกลุ่มบุคคลมาขอข้อมูลโดยอ้างว่าจะช่วยตรวจสอบสิทธิ์ให้อันนี้ระวังเอาไว้นะครับเขาอาจจะ ล่วงเอาข้อมูลของเราได้นะครับ ทั้งนี้ผู้ถือบัตรเดิมอยู่ ยังใช้สิทธิ์ได้นะครับจนกว่าจะมีการประกาศยกเลิกโครงการเดิมครับหากได้สิทธิ์รอบใหม่ด้วยนะครับก็สามารถเปลี่ยนไปใช้สิทธิ์ใหม่ได้เลยครับส่วนผู้ที่ถือบัตรแต่ไม่ได้รับสิทธิ์รอบใหม่นั้นนะครับแล้วยังมีสิทธิ์เดิมเหลืออยู่นั้นกระทรวงการคลังนะครับจะชดเชยให้ตามสิทธิ์ที่ได้รับและทดแทน การใช้จ่ายไปอีกหนึ่งเดือนถัดไปนะครับหลังประกาศยกเลิกโครงการเก่าสำหรับรายการใช้จ่ายในโครงการนะครับรอบใหม่ยังคงเหมือนเดิมนะครับส่วนจะมีเพิ่มเติมอีกหรือไม่จะขึ้นอยู่กับนโยบายของรัฐบาลในอนาคตอันนี้เขาก็แจ้งข้อมูลเอาไว้นะครับตามรายละเอียดดังนี้เลยนะครับก็คือได้ว่า เป็นในเรื่องของการประกาศผลนะครับเข้าครม.พิจารณานะครับแล้วก็มีในส่วนของการใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะครับการใช้สิทธิ์ใหม่นะครับก็จะเริ่มขึ้นที่หนึ่งเมษายนหกหกเป็นต้นไปแล้วนะครับจะมีสิทธิ์มากมายเพิ่มเติมหรือไม่นั้นนะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับในส่วนของการพิจารณาแล้วก็นโยบายในขั้นต่อไปของรัฐบาลหน้าว่าอย่างนั้นนะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของสวัสดิการแห่งรัฐนะครับการประกาศผลบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนรอบใหม่รายใหม่นะครับติดตามข้อมูลข่าวสารเรื่องนี้หากมีความคืบหน้าใดๆเพิ่มเติมนะครับแล้วก็เข้าครม.สิ้นเดือนกุมภาพันธ์พิจารณาออกมาอย่างไรแอดมินจะรีบนำแจ้งข่าวให้ทราบต่อไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ครับแล้วท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนสวัสดีครับ